สวัสดีครับกับเราเพจล้ำหน้ากันอีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้าทาบสถิติ รายการที่นำเอาสถิตินักเตะที่โชว์ฟอร์มเยี่ยมในแต่ละเกมนำมาหยิบยกพูดคุยทุกคนรับชมรับฟังวันนี้ขอเสนอ Erling Braut Haaland เด็กนรกผู้เกิดมาเป็นใหญ่บนเวทียุโรปหากเรานึกถึงแข่งกองหน้าตัวความหวังบนเวทีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่าณเวลานี้ชื่อของ Erling Braut Haaland เป็นชื่อที่ใครหลายๆคนต่างเรียกขานว่ายิ่งโตยิ่งโหดยิ่งโตยิ่งเก่งเข้าไปทุกทีบนเวทีใหญ่และการยิง1ประตูใส่ฐานะของเบซิกตัสทำให้ Haaland สร้างสถิติการยิงประตูถล่มทลายเอาไว้ดังนี้ครับลงสนามบนเวทีแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว 17 นัดซัดไปแล้ว 21 ประตู และจับไปแล้ว 3 แอสซิสต์และนี่นะครับเรื่องราวของ Erling Braut Haaland กองหน้าดีกรีฟอร์มเทพระดับท็อปจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนไปเป็นที่ติดหูติดตาของเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่บนเวทียุโรปทั่วหน้าและโดยวัยเพียง 21 ปี ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ต่อการยืนระยะการใช้งานกว่า 10 ปี ฟอร์มการถล่มประตูเทียบชั้นกองหน้ารุ่นพี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดรวมถึงเลโอเนลเมสซี่อย่างว่องไวไม่มีตกจนถูกขนานนามว่าเขาคนนี้แหละคือตัวตายตัวแทนของโรนัลโดและเมสซี่อย่างแน่นอนและเรื่องราวในครั้งหน้าเราจะเอาสถิติของใครมากางนั้นก็สามารถไปคอมเมนต์บอกเราก็ได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ